นี่คือข่าวที่แฟนๆชาอึนอูรอคอยมานาน ชาอึนอูนักร้อง และนักแสดงหนุ่มมากเสน่ห์กำลังกลับมาบนจอใหญ่ครั้งแรก ด้วยภาพยนตร์แนวคอมเมดี้ที่ถ่ายทำในประเทศไทย และพลิกโฉมตัวละครจากภาพเดิมอย่างสิ้นเชิงทำให้ทุกคนต้องตื่นตาตื่นใจกับมิติใหม่ ที่ไม่เคยเห็นมาก่อน คุณคิดว่าจะเป็นอย่างไรถ้าศิลปินคนโปรดของคุณพลิกบทบาทแบบนี้ แต่ที่นี่คือจุดที่มันเริ่มน่าสนใจมากขึ้น เพราะเรื่องราวนี้ไม่ใช่แค่การแสดงแต่เป็นการสำรวจหัวใจของวัยหนุ่มที่เต็มไปด้วยความสดใส และความซับซ้อน ลองนึกภาพดูสิ ชาอึนอู กลับมาบนจอใหญ่ครั้งแรกกับหนังคอมเมดี้ที่ถ่ายทำในไทย เขาเล่นในบท ยอนมิน หนุ่มหล่อที่ดูเพี้ยนซื่อไปนิดๆแต่กลับมีเสน่ห์ในแบบไม่ตั้งใจทำให้ผู้ชมเห็นอีกด้านของเขาที่ไม่ใช่แค่ความคูลหรือชายหนุ่มที่มั่นใจ แต่เป็นคนที่มีความอบอุ่น และน่ารักแบบที่เรียกเสียงหัวเราะได้ โดยไม่ต้องพยายามมากนัก และนี่คือส่วนที่หลายคนอาจมองข้ามบทบาทนี้เป็นการทดสอบว่าคุณจะชอบชาอึนอูในแบบสบายๆชอบหรือเปล่า มันทำให้เราเห็นว่าคอมเมดี้ไม่ใช่แค่เรื่องขำแต่เป็นการสะท้อนชีวิตจริงที่มีทั้งหัวเราะ และน้ำตา ผู้กำกับนำแดจุงเล่าถึงการเลือกชาอึนอูอย่างน่าสนใจมากเขาบอกเลยว่า ตัวละครนี้ถูกเขียนขึ้นโดยมีชาอึนอูในใจตั้งแต่แรก ถ้าไม่ใช่เขาบทนี้คงไม่สมบูรณ์แบบแน่เขาคือคนแรก และคนเดียวที่เราคิดถึง นั่นทำให้เราเห็นว่าการเลือกนักแสดงไม่ใช่เรื่องสุ่มแต่ต้องแมทกับวิสัยทัศน์ของผู้กำกับอย่างแน่นหนาอย่างที่หลายคนอาจถกเถียงกันว่าการแคสอย่างนี้เป็นการ gamble หรือเปล่า เพราะบางครั้งนักแสดงที่ดูน่ารัก อาจไม่เหมาะกับบทเพี้ยนๆ คุณเห็นด้วยหรือไม่ มาคุยกันในคอมเมนต์สิ ส่วนชาอึนอูเองก็เปิดใจอย่างเป็นกันเองเขาพูดว่า หนังเรื่องนี้เต็มไปด้วยพลังของวัยหนุ่ม ซึ่งตรงกับตัวผมเองผมชอบหนังคอมเมดี้อยู่แล้ว ตอนที่อ่านบทผมรู้เลยว่า มันต้องสนุกแน่ๆ ผมอยากเป็นส่วนหนึ่งของเรื่องนี้ตั้งแต่หน้าแรก เพราะบทพูดของแต่ละตัวละครมีพลังมาก ผมทำการบ้านเต็มที่เพื่อถ่ายทอด ยอนมิน ให้เป็นธรรมชาติที่สุด อยากให้เขามีชีวิตชีวาที่ทั้งขำอบอุ่น และน่ารักจนผู้ชมตกหลุมรักไปเลย เขาอธิบายเพิ่มเติมว่าทำไมทุกคนถึงหัวเราะกันนัก ผมยังไม่ได้ทำอะไรเลยมันคือสิ่งที่ยอนมินเป็นเพียงแค่หายไอ จากเขาก็เรียกเสียงหัวเราะได้แล้ว นี่คือตัวอย่างที่ดีเลยสำหรับใครที่อยากรู้ว่าการแสดงคอมเมดี้ต้องลงลึกแค่ไหน เพื่อให้ดูเป็นธรรมชาติ ไม่ใช่แค่แสดงหน้าแต่ต้องเข้าใจจิตใจของตัวละคร และนี่คือส่วนที่อาจทำให้บางคนเกิดความเห็นต่าง ในวัยเด็กยอนมินเป็นคนร่างกายอ่อนแอและมักอยู่คนเดียว จนได้รู้จักกับแทจอง โดจิน และกึมบกพวกเขากลายเป็นกลุ่ม แก๊งสี่ตัวป่วน ที่เติมเต็มชีวิตของเขา มิตรภาพนี้ทำให้เขาเริ่มต้นชีวิตใหม่ ที่มีความหมายแม้ทริป หลังเรียนจบที่พวกเขาฝันไว้จะไม่เกิดขึ้นจริงแต่โชคชะตาพาเขากลับมาอยู่กับเพื่อนๆอีกครั้งตลอด 24 ชั่วโมงกับสถานการณ์คาดไม่ถึงใน The First Ride ทริปแรกทริปรั่วทัวร์ไทยแลนด์ บางคนอาจบอกว่าหนังเรื่องนี้ยกย่องมิตรภาพในแบบเกินจริง หรืออาจถกเถียงว่า หาปัจจุบันมิตรภาพแบบนี้ยังคงมีในโลกจริงไหม โดยเฉพาะในยุคโซเชียลมีเดียที่คนเชื่อมต่อกันแต่ห่างไกล คุณคิดอย่างไร มันเป็นธีมที่คลาสสิกหรือเป็นการมองโลกในแง่ดีเกินไป มาอภิปรายกันเถอะ เตรียมพบกับสุดหล่อ ชา อึนอู ในบทคอมเมดี้ครั้งแรกของเขากับหนังที่ถ่ายทำในประเทศไทย The First Ride ทริปแรกทริปรั่วทัวร์ไทยแลนด์ ในวันที่ 20 พฤศจิกายนนี้ในโรงภาพยนตร์เท่านั้น ซึ่งนอกจากจะสนุกแล้ว ยังเป็นโอกาสดีสำหรับใครที่อยากเห็นวัฒนธรรมไทย ผสมผสานกับเรื่องราวของวัยหนุ่มในต่างแดน คุณจะไปดูหรือไม่ และถ้าได้เลือกคุณคิดว่าชา อึนอูจะเป็นนักแสดงคอมเมดี้ที่ยิ่งใหญ่หรือเปล่า แบ่งปันความคิดเห็นของคุณในคอมเมนต์เลยนะ